โควิดนะคะก็ไม่มีใครที่จะสามารถให้คำตอบได้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจของคนไทยทุกภาคส่วนเนี่ยแหละค่ะช่วยเหลือกันนะคะ
อืม
ซึ่งตัวเลขของผู้ป่วยเนี่ยก็เพิ่มขึ้นรายวันเลยนะคะเมื่อวานนี้นิวไฮ
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คนก็สวนทางกับเตียงในโรงพยาบาลเหมือนกันก็ทำให้หลายพื้นที่นะคะเตรียมที่จะจัดตั้งโรงพยาบาลสนามและฮอสพิเทลอย่างเช่นที่มหาวิทยาลัยพายัพค่ะเขาได้มีการจัดตั้งฮอสพิเทลนะคะซึ่งที่นี่ก็มีความสำคัญเป็นฮอสพิเทลแรกในภาคเหนือค่ะ
อืม
นายอภิชาอินสุวรรณรักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยพายัพนำชมและตรวจความพร้อมของโรงพยาบาลแมคคอมิกและอาคารบ้านพักนานาชาติภราดรภาพภายในมหาวิทยาลัยที่จะเปิดเป็นฮอสพิเทลรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงซึ่งก็ถือว่าฮอสพิเทลแห่งนี้มีศักยภาพรองรับผู้ป่วยได้จำนวน
อืม
สองร้อยห้าสิบ เตียงนะคะแล้วก็จะเปิดรับผู้ป่วยชุดแรกเนี่ยในวันนี้ประมาณ หนึ่งร้อย คนเป็นผู้ป่วยที่ส่งต่อมาจากโรงพยาบาลสนามและโรงพยาบาลอื่นๆด้วยค่ะ
อืมครับหลายคนกังวลว่าเอ๊ะ ฮอสพิเทล แบบนี้มันจะสะดวกสบายไหมมันจะอุดอู้หรือเปล่าดูจากภาพนะก็กว้างขวางนะ
ค่ะ สบายเลยนะอ่ามีทีวีมีอะไรให้แบบพร้อมเลยนะคะ
อ๋อ ครับ
อืมเดี๋ยวไปฟังเสียงสักหน่อยค่ะ
อ่า
ห้องสวีทนะครับซึ่งมันรวมสองห้องคือห้องเดลุกซ์กับห้อง superior นะครับ ซึ่งทั้งสองห้องนี้ก็แยกสัดส่วนชัดเจน นะครับสำหรับห้องทางนี้นะครับ ก็จะเป็นเตียงใหญ่นะครับอยู่พักสบาย นะครับแล้วก็มี ห้องน้ำในตัวเรียบร้อย
ห้อง ห้องนี้ได้กี่คนครับ
ห้องนี้ได้หนึ่งคนครับเราก็พยายามจะให้หนึ่งท่านนะครับแต่ถ้ามาพักเป็นครอบครัว แล้วครอบครัวอยู่กันสองสามคน ก็จะให้เป็นดุลพินิจของคุณหมอ ก็จะอนุญาตให้อยู่กันทั้งครอบครัวสองสามคนได้ไหม
สำหรับผู้ป่วยที่จะมาพักใน ฮอสพิเทล แบบนี้นะครับก็คือ
ค่ะ
hospital บวก hotel ฮอสพิเทล
อืม
นะฮะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง
ค่ะ อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นหมอหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็คือจะคอยดูภาพรวมเฉยๆว่าอาการไม่ได้รุนแรงหนักไปกว่าเดิมก็จะอยู่แบบนี้เป็นการลดภาระของคุณหมอแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่จะไปดูแลผู้ป่วยอาการหนักด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งแบบนี้ก็สบายใจกว่านะคะเพราะว่าอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอเนี่ยนะคะถ้าเกิดกักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ผิดเอ่อผิดพรบด้วยนะ
อืม เออ ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะอ่าทีนี้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วฮอสพิเทลแห่งนี้จะปลอดภัยไหมจะมีการแพร่ระบาดออกไปไหมเขาบอกว่าฮอสพิเทลแห่งนี้นะคะผ่านการตรวจสอบทุกระบบงานสำคัญจากหน่วยงานด้านสาธารณสุขแล้วถือเป็นฮอสพิเทลแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนือซึ่งก็มีอัตราค่าบริการเริ่มต้นที่ห้องละ สองพัน บาทต่อคืนค่ะ